อ่ะหลังจากที่ทำการส่งมอบเจ้ารถขุดLIUGONG แบรนด์จากเมืองจีนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถขุดทยอยกันมาส่งครับผมหกคันด้วยกันนะครับพาท่านผู้ชมมาดูครับผม รถขุดแบรนด์นี้นะครับ ว่าประวัติของเขาเป็นมายังไงนะครับนี่ตอนนี้ทีมงานอ่าทีมงานช่างแล้วก็เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับนี่ครับอ๋อขออนุญาตทีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นทีมจากLIUGONG
ครับ
โดยตรงเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยเพราะวันนี้ไม่เจอรถขุดแบรนด์นี้แล้วยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับสัมภาษณ์ช่างได้เลยครับผม
นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตทีLIUGONGนี่มาอยู่ในเมืองไทยกี่ปีแล้วครับผมที่ทราบ
โอ้LIUGONGเองแบรนด์แบรนด์LIUGONG เองนะครับร่วมยี่สิบปีแล้วครับผม
ครับครับ ยี่สิบปีแล้วเนาะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะมาจริงจังกับการทำธุรกิจของพวกรถขุดพวกพวกเอ่อเกี่ยวกับ
อ๋อ ครับ
เครื่องจักรก่อสร้างครับผมเพราะว่าแต่ก่อนแต่ก่อนที่เราให้
อืมเดิมนี่แต่ก่อน
dealer ยนตการทำเนี่ยเขา
อ่า
เอ่อเก่งในเรื่องด้านรถตัก
ครับ
ครับรถตักตอนนี้ยอดขายก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยอยู่ครับผมครับเขาทำดีในส่วนนั้นก็ทำ
อืมรถรถ รถตัก อ๋อ
ใช่ครับรถตักรถตักดินครับผม
ครับ แต่แต่รถขุดเนี่ยเพิ่ง
รถขุดทำเราทำได้ครบหนึ่งปีพอดีครับ
หนึ่งปีอ๋อ
ครับ
ครับ
จีนจีนมามามาร่วมหุ้นกับทางยนตการทำเองครับ
อืมอืมอืม ยนตการ
ใช่ครับ
อ๋อสำนักงานใหญ่นี้อยู่ที่ไหน
แต่ก่อนนี้ยนตการเครื่องจักรกลทำสำนักงานใหญ่อยู่ที่อยุธยาครับ
อยุธยาเนาะอ๋อก็แบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาเนาะในหนึ่งปีละ
ใช่ครับผมแต่แต่ธุรกิจเครื่องเอ่อเครื่องจักรกลหนักที่จีนเขาก็ทำมานานแล้วนะครับ
อ่ะ ครับ อ๋อที่จีนเนาะ
ครับ ใช่ครับผม
ก็น่าจะโอเคนะมาวันนี้มาลงกี่คันครับผม
หกคันครับ
หกคันเนาะอืมเออผมพออยากจะทราบโปรโมชั่นคันนี้เนี่ยได้ว่าราคาเขาอยู่มาเท่าไหร่
ครับผม ราคาตั้งรุ่นนี้เป็นรุ่นเอ่อพิกัด เก้าสองศูนย์ นะครับยี่สิบตัน
ครับ
แต่ว่าน้ำหนักพิกัดเราจะเป็น
อ่า
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตันครับ
อ๋อครับครับครับ
ราคาตั้งอยู่ที่ สามล้านห้าแสนครับผม
สามล้านห้าแสน
ครับราคานี้ได้ พี เอ็ม เจ็ดพัน
พี เอ็ม เจ็ดพัน
ครับผม
อ๋อแล้วอะไรอีก
ก็ พี เอ็ม เจ็ดพัน แล้วก็พวกเอ่ออุปกรณ์ต่างๆที่ติดมากับรถเนี่ยครับผมติดฟงติดฟิล์มอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ
อ๋อ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วตัวนี้นี่สเปคนี่อัดมาเต็มที่เลยใช่ไหม
ก็
เครื่องยนต์อะไร
ใช่ครับเครื่องยนต์ก็เป็นคัมมินครับผม
คัมมินเนาะอ๋อ
ครับคัมมินคัมมินที่จีนเนี่ยก็จะเรา
ครับ อืม
เอ่อLIUGONGเองกับคัมมินเขาเป็นจอยเวนเจอร์กันที่ที่เมืองจีน
อ๋อครับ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 
อ่าแล้วแล้วเครื่องยนต์คัมมินที่ผลิตในจีนทั้งหมดก็เป็นเป็นผลิตจากโรงงานอ่าLIUGONGกับคัมมินครับ
อ๋อ ส่วนปั๊มนี่เลือกใช้ของอะไรครับปั๊ม
ปั๊มเป็น inline ครับผม inline ของเยอรมันครับ
อ๋อ นี่
inline กับ
อ๋อ
LIUGONG ก็ทำทำที่ที่เป็นซัพพลายเออร์ให้
อืม
LIUGONG เหมือนกันที่ที่เมืองจีน
อ๋อปั๊มตัวเนี้ยปั๊มของของรถขุดนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปั๊มเหมือนยี่ห้อเดียวกับของแคท
นี่
ก็ใช้ inline
อ๋อ
ครับผม
แสดงว่าปั๊มนี่คือสรุปแล้วไม่ใช่ของ K เค สาม วี ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ของอินไลน์
เราเราเรามีเรามีใช้อยู่เหมือนกันแต่ว่าในบางรุ่นครับผม
อ๋อ แต่แต่รุ่นนี้เป็นของ
รุ่นนี้เป็นของ inline ครับ
อ๋อ
ครับผม
อินไลน์เนาะ
ครับ
เอลสวิงมอเตอร์อะไรนี่ก็ของทาง
ของทั่วไปครับผม
ทั่วไปเนาะอืม
คายาบ้าครับครับ
ใครบ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับแล้วก็ภายในนี่เราก็ให้มาเต็มเนาะมีอะไรบ้างภายในมีแอร์ปรับอากาศแล้วก็
เครื่องปรับอากาศเอ่อเครื่องเสียงครับผม
เครื่องเสียงมีไหม อ๋อแล้วก็ระบบอะไรมันฉะนั้นอะไรมีหมดเนาะภายใน
ใช่
เนาะอืม
เปิดดูได้ครับเปิดดู
นี่ครับเอ่อตัวนี้น้ำมันนี่เป็นยังไงถังน้ำมันนี่บรรจุประมาณกี่ลิตรนะตอนนี้
น้ำมันกี่ลิตรสองสองสองร้อยกว่าสามร้อยสามร้อย
สามร้อยเนาะอ
ครับผมื
มสามล้านห้าแสนนะครับเอ่อขออนุญาตทีอ่าตอนนี้
เชิญครับ
ตัวเดินเนี่ยของอะไรครับผม
เอ่อตัวเดินของไฮดาครับ
ของไฮดาร์ใช่ไหมอ๋อไฮดาร์ไฮดาร์นะครับผมอันนี้ชัดเจนนะ <laughs> เอ่อข้อมูลใหม่เลยครับผมอ่าก็โอเคนะครับอันนี้ทีมช่างมาพร้อมเลย
นะครับ
นี่ช่างครับตอนนี้สาขาอ่ะสาขาบางคนนี่อยากจะทราบสาขาแล้วตอนนี้ว่ามีที่ไหนบ้าง
สาขาถ้าสำนักงานใหญ่อยู่ที่
อ่า
อยุธยานะครับถ้าอีสานเราก็ตอนนี้เราเปิดที่ขอนแก่นก่อนแล้วก็โคราชอุบลครับ
ครับครับ อ่า อ่า
ครับ
อ๋อกำลังขยายสาขาเพิ่มเติมอีก
กำลังใส่ขยายสาขาเพิ่มเติมใช่ครับผม
โอ้โห รับรองใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
ดูแลนะ
ครับ
อีสานก็จะมีการเปิดสาขาเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เอาถ้าเกิดว่าอยากจะปรึกษากับทีมงานเรื่องรถขุดอะไรเหมือนว่าลูกค้าอยากจะออกเนี่ยสามารถติดต่อทางไหนได้บ้างฮะ
ติดต่อผมได้เลยครับผม
ขอทราบเบอร์โทรด้วยฮะ
ครับศูนย์แปดเก้าครับสองหนึ่งเก้าหกเก้าสองเก้า
ศูนย์แปดเก้า อ่า
ครับ
ศูนย์แปดเก้าสองหนึ่งเก้า
อดิศักดิ์ครับผม หกเก้าสองเก้า
หกเก้าสองเก้าเนาะ
ครับผม
คุณพี่
อดิศักดิ์ครับ
อดิศักดิ์เนาะอืมนี่ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา
ครับ ขอบคุณครับผม
อ่าถือว่าเป็นการโปรโมทรถขุดเลยนะครับแต่การใช้งานยังไงเรายังไม่ได้เห็นการทำงานของเขาเดี๋ยวอาจจะรอชมหลังจากส่งมอบรถวันนี้นะครับอ่ะอะไรยังไงก็ฝากแบรนด์แบรนด์ LIUGONG
แบรนด์ LIUGONG ครับ
LIUGONG ด้วยครับผม
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมอกอ้อมใจครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
เป็นน้องใหม่กำลังมามาแรงครับผมล่าสุดนี่รถอะไรนะ
ก่อนหน้านี้มามาส่งรถดันดินครับรถเขาเรียกบูลโดเซอร์แทรกเตอร์
อ่า บูโดเซอร์ครับผมบูโดเซอร์แทรกเตอร์มาแล้วสองคัน
ครับผม มาแล้วสองคัน
จะมาอีก
จะเดี๋ยวจะมาอีกครับผม
<laughs>
มามาสองคันนี้จะเป็นตีนเป็ดกับตีนไก่ครับต่างกัน
อ๋ออ๋อตีนเป็ดตีนไก่กว้างกว้างยาว
มามาทั้งคู่ ใช่ครับตีนตีนตีนไก่จะจะจะแคบกว่า
อ๋อ อ่า แคบกว่า
ครับตีนเป็ดจะกว้างกว่า
กว้างกว่าเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าอ่ายังไงก็อ่าฝาก
ที่ที่บุรีรัมย์มีลงจุดอื่นไหมครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
จุดนี้เป็นจุดแรกครับ
บุรีรัมย์น่าจะจุดนี้จุดแรกครับผม
หรือว่าบุรีรัมย์แตกแล้วได้เนาะ
บุรีรัมย์นี่ไปลงที่ไหนยังมีไหม
<laughs> ยังครับผมยังครับ
เป็นเจ้าแรกเลย
ครับผม
ที่นี่เลย
บุรีรัมย์แตกแล้ว
แล้ว
<chuckles>
เมืองไทยเรานี่ถ้าพูดไปแล้วนี่ประมาณกี่คันแล้วครับที่ส่งมอบลูกค้า
ที่ที่มีที่มีที่มีข้อมูลมันมันมันมีตั้งแต่ยนตการเขาขายก่อนหน้านี้แล้วอะนะครับผม
อืม ครับครับครับอืม
รวมๆก็ก็หลายร้อยอยู่ครับ
หลายร้อยคันนะอ๋อครับครับอืมตัวนี้โปรโมชั่นผ่อนเป็นยังไง
ครับผม ครับ เออถ้าถ้าธรรมดาตอนนี้มันมันเป็นเกณฑ์กลางๆอ่ะนะพี่ก็
ครับครับ
เอ่อดาวสิบครับผลผ่อนผ่อนยี่สิบเอ่อผ่อนสี่สิบแปดงวด
สี่สิบแปดงวด
ใช่ครับผม
อยู่ประมาณกี่แสนนะสิบเปอร์เซ็นต์
น่าจะประมาณเอ่อเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแถวๆนี้ครับ
ดาวเนี่ยนะ
เปล่าเปล่าเปล่าหมายถึงเอ่องวดส่งงวด
ส่ง อ๋อส่งงวดแต่ถ้าวางดาวก็ประมาณเท่าไหร่
ใช่ ดาวก็ประมาณสามแสนกว่า
สามแสนกว่าเนาะอ่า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 นี่ครับโอเคโอเคตัวนี้มีระบบอ่า
ครับผม
จี พี เอส อะไรไหม
มีครับผม
มี จี พี เอส มีอะไรเนาะอ๋อ
มีจีพี เอส ครับ แสดงแสดง
แสดงสถานะ
แสดงสถานะแสดงได้ว่าน้ำมันเราใช้วันนี้เท่าไหร่
ครับ
อ่าน้ำมันเราใช้ต่อชั่วโมงเท่าไหร่เฉลี่ยวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับบอกบอกหมดเลยครับใน
ครับครับอ่า
ในเขาเรียก telematics เนาะครับติดตามติดตามเครื่องเครื่องจักร
ครับผมครับผม ครับ อืม
ครับ
นี่ครับไหนผมจะขออนุญาตดูภายในหน่อยไหน
เปิด เดี๋ยวไอเปิดประตูให้
อืมเดี๋ยวพี่เข้าไปแนะนำข้างในหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เอาทางนู้นดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวให้ช่างได้แนะนำครับผมว่าภายในนี้มีอะไรบ้างครับผมพี่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยรอๆเลยนี่ครับอันนี้ก็กำลังเข้ามานะครับขึ้นมาเลยก็โอ้โหสูงครับภายในกว้างขวางเนาะกว้างขวางมาก
นี่เป็นหน้าจอ
หน้าจอโอ้นี่ครับอืมอันนี้มีระบบอะไรบ้างพี่
โหมด โหมด E โหมด P ครับ
อ่า
E โหมด P
อ้าวเป็นภาษาไทยด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหมดภาษาไทยครับ
ครับโหมด E โหมด P แล้วก็เลือกได้เลย
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็ไฮดรอลิก
ครับ
มีความร้อนเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นเกียร์น้ำมันครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นในสมุดตาราง พี เอ็ม
ครับ
เวลาเรามาเปลี่ยนถ่ายใช่
ตรวจเช็คเนาะอ๋อ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
แล้วมีโหมด อ่า ดินแข็งดินอ่อนไหมโหมดเร็วโหมดช้า
โหมด E โหมด P ครับ โหมด E นี่จะเป็นโหมดประหยัด
E อ๋อ E
ครับถ้า P ก็คือ power max กำลังสูงสุดครับตัวครับ
ครับ กำลังสูงสุดเนาะ อ๋อ
เราก็เลือกกดเลือกเลือกได้เลย
อ่าอ่า
ครับ
อันนี้คือระบบทำงานเนาะ
ครับ
อ่า ระบบทำงาน แล้วระบบ ความเย็นตอนนี้มีแอร์กี่จุดพี่
แอร์ตัวนี้แล้วก็นี่ครับนี่
อ๋อโอ้แอร์เยอะมากเลย
ครับ แล้วก็บนหัวเก๋งอีกสองครับ
ฮะ บนหัวเก๋งด้วยแอร์นะครับ บนหัวเก๋งหลังด้วยแอร์เยอะนี่
ครับช่องแอร์เยอะครับ
แอร์หลายจุดเลยครับ
ก็จะมีตู้เย็นตัวนี้
ฮะ
ตู้คล้ายๆไว้แช่
อ๋อ
แช่แช่เย็นนะครับเอาลมแอร์มาแช่เย็น
แล้วมันมีความเย็นเข้าไหม
ครับ มีครับก็เอาความเย็นจากลมแอร์ไปแช่ไว้
อ๋ออ๋อมีความเย็นจากลมแอร์ด้วย แล้วข้างหลังก็สามารถนั่งได้นะ
นั่งได้ครับ
หนึ่งคนนะครับ
ใช่ครับ
อือหือ โอ้ แล้วมีที่เก็บอะไร
ก็ที่เก็บของตัวนี้ก็จะเป็นตู้เย็น
กล่อง อ
ที่แช่ของแช่น้ำครับ
๋อ ที่แช่น้ำแช่อะไรเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ดีนะใหญ่นะ ใหญ่มาก แล้วก็เครื่องเสียง
เครื่องเสียง
มีลำโพงกี่ตัวนี่
ครับลำโพงสอง
มีเครื่องเสียง
ครับ
อ๋อ วิทยุ มี
ใช่ครับ
อ่า เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ยู
ครับบูทครับ
เอสบี อ๋อ แบบนี้
X ยู นี่น่าจะเป็นบลูทูธ
เอฟเอ็ม อะไรก็มีเนาะ
ครับครับ
อ๋อ โอเค โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ท
ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟครับแล้วก็คันเร่งปุ่มสตาร์ทครับ
แล้วก็ปุ่มระบบหน้าปัด อืม
ปัดน้ำฝนไฟ
ก็บ่ติดจักเทื่อว่าซั่นทั้ง
ครับ
ทั้งกระสังเพิ่นบ่น <laughs> ว่า
อืม อันนี้ก็มีที่วางแก้วขวด
ใช่ครับวางแก้วใช่ครับวางแก้วน้ำ
วางน้ำด้วยนะครับ โอ้โห
แล้วที่
ฝั่งนี้ด้วยอะไรนี่
อันนี้น่าช่องเก็บเหรียญครับ
เก็บเหรียญบ่เก็บเหรียญ อ๋อ อืม มันสุดยอดจริงครับผม รถขุดใหม่ๆเนี่ย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่มากมายนะครับ แล้วก็ส่วนกระจกก็มี กระจกมองหลังด้วยนะครับ อืม ระบบไฟก็ดีนะครับผม เนาะ นี่ครับ
ด้านหน้าก็จะเปิดได้เหมือนทั่วไป
อ๋อ โอ้ เปิดได้ด้วย ท่าน อู้ <laughs>
ครับ อะไร
เปิดประทุนได้ด้วยนะ โอ้ พี่น้อง มันสุดยอดจริงๆครับ เบาะเป็นไง นิ่มไหม
นี่ครับปรับปรับได้
เอา ลองขยมดูหน่อยสิพี่
ปรับระดับได้ครับ
นี
จะปรับความนิ่มอะไรได้ตรงนี้หมุนเอาเลย
่ สามารถปรับระดับได้ด้วย
ใช่ครับหมุนใช่ครับหมุนหมุนปรับใช่ครับ
ตามน้ำหนัก ของคนขับ อ๋อ เอาโอเค
ครับวันนี้ก็จะชาร์จแบต
บิดที่ชาร์จแบตด้วย
นี่ชาร์จแบต
จุดบุหรี่ได้ไหม
ใช่ครับ
ได้ด้วยเนาะอ๋อ แต่ระบบแอร์นี่ดีนะหลายช่องเลยตัวนี้นะครับผม อ่ะ เอา โอ้โหถือว่าสุดยอดแล้ว ฟัง
ครับ
อ่า
นี่จะเป็นพวก
เดี๋ยวดูรอบคันนะครับผม
แผงแอร์
ฝั่งนี้จะเป็นแผงแอร์
ครับ
ระบบระบายความร้อนเนาะ
ครับสวิตช์ตัดแบต
มีสวิตช์ตัดด้วย โอ้โห อันนี้มีอะไรบ้างนี่แผง
ก็อันนี้จะเป็นอันนี้แผงแอร์ครับแล้วก็จะเป็นพวก oil หม้อน้ำ
อ๋อ
ท่อ after
เวลาเราทำความสะอาดนี่ยังไง
ถอดก็จะถอดจากด้านนี้แล้วก็
อ๋อครับ โอ้โห หอมใหญ่นะ ไอชุดแพรเป็นของอะไรนะพี่คาวาเหรอ
ครับผมคาวา
ชุดแพรคาวาเนาะ
ครับ
อ่า กรองกรองอากาศนะครับผมตัวนี้ อ่ะแบตเตอรี่ก็ สองลูกเนาะ
ครับ
สองลูก
ของ
อ่ะเดี๋ยวพาผมขึ้นไปดูเครื่องหน่อย เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เห็นว่าเป็นเครื่องยนต์ของ คัมมินครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนครับผม โอ้โหเครื่อง หกสูบไหมนี่
หกสูบครับหกสูบคอมมันเร็วคัมมิน
หกสูบ หกสูบเขามาเร็วครับผม นี่แหละครับ
ร้อยหกสิบหกแรงม้า
ร้อยหกสิบหกเลย
ครับ
แสดงว่าที่เราบอกร้อยห้าสิบมันไม่ใช่แล้ว ร้อยหกสิบหกแรงม้าครับผมนะครับ ก็มีเทอร์โบด้วยนะครับผมเป็น common rail โอ้
ครับ
หม้อน้ำนี่ใหญ่จัดนะ
ครับ มีหม้อน้ำ
มีของอะไรบ้างเนี่ย
ครับมีหม้อน้ำ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นแผงอินเตอร์ระบายความร้อนอันนี้ก็จะเป็น
แผงอินเตอร์
oil ระบายความร้อนไฮดรอลิกครับ
อ๋อหม้อน้ำอันนี้แผง
ครับ oil ระบายความร้อนไฮดรอลิก
ออยระบายความร้อนไฮดรอลิก
ครับตัวนี้ระบายความร้อนอากาศ
อ๋อโอ้ ก็ถือว่าโอเคนะได้เครื่องเนี้ยเนาะ
ครับ
สุดจัดเลยครับเครื่องยนต์ คัมมิน ฝั่งนี้ก็จะมีไฟอะไรไฟ
ไฟไซเรนครับ
ไซเรนอ๋อ นี่ แล้วก็มีเสียงเตือนเนาะ
ครับ
กรองก็แบบใหม่แหละกรองเขา
ครับเทอร์โบทู
เนาะ อืม ตอนนี้น่าจะ มาครบแล้วแหละหกคันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรถขุดเป็นครั้งแรกครับ โอ้เสียงเครื่องยนต์เงียบมากครับ เอาทุกคนฟังเสียงเอาละครับ อ่ะตอนนี้ก็ มาครบแล้วครับ หกคันด้วยกันนะครับผม ได้ชม ระบบการทำงาน อของเขาแล้วก็ถือว่าสุดจัดพอสมควรเหมือนกันนะครับ ระบบปรับอากาศระบบเครื่องเสียงระบบ ควบคุมต่างๆครับ ให้มาไม่ไม่กักเลยครับผมให้มาไม่กักเลยนะ คือแบบเอามาก็คือพร้อมใช้งานเลยครับผม กับบรรยากาศหน้าร้อนๆของเมืองไทยครับ ถือว่า โอเคแบรนด์ LIUGONG นะครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยทีเดียวนะครับ เอายังไงก็ฝากกันด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ เอฟ ซี พี่น้องชาว ช่อง เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผมเอามาฝากกัน หวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมนะครับได้ยนโฉมของเขานะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่มีรถขุด จากหลายๆแบรนด์นะครับเข้ามา ประกอบการตัดสินใจของ เหล่าบรรดา ลูกค้าที่ เล่นรถขุดนะครับ ผมคิดว่า เป็นเรื่องดีครับผมเป็นเรื่องดีการตลาดของไทยเรานะครับ กำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผม เอฟ ซี พี่น้องชาว เพจชาว YouTube นะครับ รถขุดแบรนด์ LIUGONG นะครับ รหัสของเขาก็ เก้าสองศูนย์ อี นะครับ นะคลิปนี้ก็ถือว่าได้ชมสเปคของเขาจริงๆนะได้คุยกับ ทางเซลล์แล้วนะครับผมเอาใครสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์หรือติดตามการทำงานของเขาครับผม คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ดูว่า มันแกร่ง แรง ขนาดไหนนะครับผม สำหรับเจ้าเครื่องยนต์ของคัมมินครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับผมนะ เอาโอเคคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ